พร้อม coaching นะจับมือทุกคนให้ประสบความสำเร็จโค้ชรอดแล้วอะค่ะอยากให้ทุกคนนะคือลงทุนมาไม่ว่าคุณจะลงไซส์ไหนก็ตาม เงินทุกบาทของคุณมันมีค่ามากโค้ชอยากให้คุณสำเร็จเพราะแผนธุรกิจของเราเนี่ยมันไม่ได้ยาก คือมันบังคับให้เราสำเร็จอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องเข้าใจที่ผ่านมาทำไมมันไม่สำเร็จก็เรายังไม่เข้าใจค่ะเรายังไม่เข้าใจธุรกิจมันดียังไงถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะปิดคนได้เราจะขยายสาขาได้ เมื่อเขาตอบอะไรมาเราจะตอบเขาได้หมดนะคะ เราจะรู้วิธีการคุยยังไงให้เขามีความมั่นใจเราจะรู้วิธีการทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเรานี่แหละคือผู้นำที่จะช่วยให้เขาสำเร็จเนี่ย เราต้องเข้ากลุ่มอะค่ะ เราต้องเรียนรู้เนี่ยอย่างวันนี้ปรบมือให้กับทุกคนเลยยี่สิบห้าล้านคนนะในห้องนี้มีคนแบบหลายร้อยคนนะนะคะแต่มีคนมาฟังสดๆเนี่ยยี่สิบห้าล้านคนนะปรบมือให้ตัวเองด้วยโค้ชขออวยพรให้ทุกคนนะคะที่ยังมุ่งมั่นที่คุณสละเวลาที่มีค่าของคุณมาเรียนในวันนี้นะให้คุณเอาไปใช้นะให้คุณติดกระดุมให้ถูกนะคะ ขอให้คุณสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะการที่เราจะประสบความสำเร็จนะสิ่งแรกเลยนะความคิดต้องผ่านนะ เมื่อความคิดผ่านวิธีการมันจะตามมาค่ะคิดผ่านคิดยังไงคิดบวกค่ะที่รัก คิดบวกเชื่อมั่นศรัทธาค่ะเชื่อสิ่งแรกเลยเชื่อมั่นในบริษัทค่ะ เหมือนที่เราเห็นเนื้อหมูเนี่ยว่ามันอยู่เขียงมันอยู่ขาหมูชัดๆเนี่ยอย่าไปฟังคนอื่นค่ะคนมาบอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปฟังค่ะใครมาไม่ทันไลน์นี้ต้องต้นต้องไปย้อนนะมันดีมากเลยไลน์นี้นะคะอ่าเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเห็นค่ะศรัทธาบริษัทค่ะบริษัทมั่นคงถูกต้องตามกฎหมายมีคนสำเร็จจริงค่ะเมื่อเราเชื่อมั่นศรัทธามันจะมีพลังค่ะเหมือนที่โค้ชเนี่ยทำไมพลังมันเยอะจังพูดตอนกลางวันไฟช็อตกันเลยค่ะไฟแรงมากนะคะเพราะอะไรเพราะโค้ชได้รับจริงไงมันสำเร็จจริงมันคือของจริงค่ะที่รักโค้ชผ่านมาเยอะมาก Top Up to Rich คือดีสุดแล้วนะลงทุนครั้งเดียวจบอะ แล้วสร้างความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น โค้ชเคยทำเครือข่ายนะเขาบอกสามปีห้าปีนะถึงจะมีรายได้เดือนละเป็นแสนระหว่างที่สามปีห้าปีระหว่างเดินทางค่ะมีแต่ค่าใช้จ่ายทุกคน ต้องสต็อกสินค้าต้องรักษายอดต้องไปสาธิตสินค้าไปขายด้วยแล้วก็แจกเขาชิมด้วยอ่ะนึกออกปะอยู่กับการลงทุนอยู่กับค่าใช้จ่ายอยู่กับความสิ้นเปลืองอยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลาค่ะ Top Up to Rich ไม่ใช่ไม่ว่าคุณจะลงไซส์อะไรลงไปครั้งเดียวจบ แค่รักษาสิทธิ์สองร้อยสิบสามบาทเพื่อรับรายได้ร่วมกับทีมงาน มันไม่ใช่รักษาสิทธิ์เพื่อไม่ให้เราไม่มีผลประโยชน์อ่ะไม่ได้สูญเปล่าอ่ะ คุณรักษาสิทธิ์ไว้นะถ้า upline คุณทำนะผู้แนะนำคุณทำนะโค้ชคุณทำนะยังไงคะแนนก็เกิดและเมื่อคะแนนเกิดนะพอร์ตของคุณมันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาถ้าคุณรักษาสิทธิ์ไว้นะแต่ถ้าคุณไม่รักษาไว้ไม่ว่าเขาจะเติมเท่าไหร่ก็ตามมันก็ถูกล้างทิ้งไปหมดค่ะแสดงว่าพอร์ตนั้นมันไม่มีคนใส่ใจดูแลนะเขาก็จะไม่เก็บคะแนนไว้ให้สองร้อยสิบสามบาทโคตรคุ้มค่ะที่รักทุกคนนะคะแค่ลงมา เอ็กซ์ แอล หนึ่งก็ สองพัน เนาะ อ่า หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนน balance ก็ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วค่ะคุ้มไหมคะ แล้วคิดดูอ่ะมันรักษาให้เราสามสิบวันอ่ะทุกคนนะคะยิ่ง upline ใครขยันต่อขยันต่อขยันขยายเนี่ยนะไปเจอทีมงานขยายเนี่ยโอ้นะ โค้ชทำไมต้องพูดเรื่องนี้นะสองร้อยสิบสามบาทโค้ชมีทีมงานสมัครไว้เยอะมากบางคนโค้ชต่อให้เป็นเยอะเลยแต่ไม่รักษามันมันเสียดายไงเพราะพอร์ตที่คุณซื้อไว้เนี่ยพอร์ตมูลค่ามันพอร์ตละ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ มันจะเพิ่มขึ้นตามยอดธุรกิจของคุณไง ด้วยระยะเวลานะเมื่อคุณมีทีมมียอดฝั่งแข็งขึ้นมานะมูลค่าจากพอร์ตละพันเนี่ยมันจะถูกปรับราคาแบบอัตโนมัตินะคะ เป็นระบบ เอ ไอ มันจะคำนวณให้เลยนะว่ามูลค่าพอร์ตของคุณเนี่ยจากพอร์ตละ หนึ่งพัน จะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาคุณสามารถขายได้ เมื่อมียอดธุรกิจเมื่อมีเครือข่ายเมื่อเมื่อมีทีมงานนะ ยิ่งใครมีทั้งสองฝั่งนี่ขายง่ายเลยเพราะคนที่เขามาลงทุนซื้อนะคะ เขาไม่ต้องทำอะไรแล้วมัน passive income แหละ เขาสมมุติเขามาซื้อนะรหัสละล้านแต่รหัสนั้นอะสมมุตินะโค้ดของโค้ชจัมโบ้เนี่ยมันมีสามพอร์ตถูกไหมพอร์ตละห้าพัน maximum ห้าพันเดือนละแสนห้าโค้ชจัมโบ้ขายสักพอร์ตละล้านหนึ่งนะ สมมุตินะคะเขาขายพอร์ตหนึ่งล้านหนึ่งตัดขายพอร์ตหนึ่งเนี่ย แล้วคนที่ซื้อเนี่ยล้านหนึ่ง ไม่ถึงปีเขาได้ทุนคืนแล้วที่เหลือคือกำไรตลอดชีพอะถูกไหม เนี่ยมันโคตรคุ้มเลยในนักลงทุนนะคะเขาไม่เขาไม่ทำงานเองเขาเอาเงินมาทำงานนะเอาเงินมาลงทุนพอเขาได้ทุนที่เหลือคือกำไรตลอดชีพเนี่ยค่ะแต่ถามว่าโค้ชจัมโบ้ขายได้ไหมสามพอร์ตขายไม่ได้นะเสียดายใช่ไหมคะเออ มันได้แค่นั้นไงถ้าไปขายอีกรหัสนึงก็เหลือแค่สองพอร์ต ก็ตกแค่อ่าเดือนละเท่าไหร่เองถูกไหมมันถูกตัดไปเดือนละตั้งแสนห้าถูกไหมคะพอร์ตหนึ่งเนี่ย ถ้าซื้อไซส์เล็กมันก็จะขายไม่ได้แบบนี้นะ ขายไปก็เสียดายแต่ถ้าไม่ขายมันเก็บกินได้ตลอดชีพชั่วลูกหลานเป็นมรดกโอนให้กับลูกหลานเราได้เนี่ยค่ะเราต้องเข้าใจธุรกิจของเราบอกเลยนะมันคือของจริงนะเราต้องศึกษาให้รู้ลึกรู้จริงเข้าใจแล้วเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่โคตรโชคดี ที่ได้มาเป็นต้นสายที่ได้เป็นคนบุกเบิกทำก่อนนะคะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่เข้ากลุ่มมาเรียนรู้นะ ถ้าคุณนะยังไม่ได้ดูคลิปนะที่โค้ชไลฟ์ไว้ในห้องเนี้ยตั้งแต่โค้ชตั้งแต่ไลฟ์แรกเลยอะค่ะอ่าหนึ่งสองสามทำยังไง Top Up to Rich คืออะไรอะคุณไปย้อนดูเลยนะคะไปย้อนดูไลฟ์ที่โค้ชสอนไว้นะ หรือก็เข้าไปดูในกลุ่มค่ะใครยังไม่มีห้องไม่รู้ทำการตลาดยังไงก็เข้าไปดูห้องทางไลน์นะคะก็จะมีนะคะคลิปสอนวิธีการทำหนึ่งสองสามยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวโค้ชฝากไว้นะคะสำหรับใครนะ ก่อนจากกันนะคะโค้ชฝากไว้นะคะสำหรับใครนะคะที่นะทำมาสักระยะหนึ่งนะคะมันยังไม่เกิดผลลัพธ์นะคะลองถามตัวเองดูนะว่าเราทำตามโค้ชแนะนำหรือยังนะคะอ่าถ้าเรายังไม่ทำตามเราก็ต้องลองเปลี่ยนดูนะคะเป้าหมายนะไปเขียนไว้หน้าผานะอย่าให้ใครลบได้ความฝันนะสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนานะเมื่อคุณปรารถนาอะไรแสดงว่าสิ่งนั้นคุณคู่ควรนะเขียนให้มันชัดเจนบนหน้าผาค่ะอย่าให้ใครไปลบความฝันหรือเป้าหมายของคุณได้วิธีการค่ะเขียนบนพื้นทรายค่ะ ถ้าทำวิธีนี้มันไม่ work ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ค่ะ ต้องไปศึกษาให้มากกว่านี้ค่ะว่าคนที่เขาสำเร็จเขาทำยังไงนะ โค้ชต้องบอกเลยนะคะโค้ชทำง่ายมาก Top Up to Rich โค้ชทำด้วยความเชื่อค่ะพลังแห่งความเชื่อคิดบวกนะคะทำแบบมุ่งมั่นและตั้งใจทำโฟกัสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปาฏิหาริย์มันจึงเกิด มันถึงสร้างความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นสองเดือนพลิกชีวิตจากแม่ค้าส้มตำนะคะมีรายได้ครึ่งแสนปิดกิจการมาทำ Top Up to Rich เต็มเวลามีอิสรภาพด้านการเงินและเวลาจะตื่นกี่โมงก็ได้นะคะจะทำตอนไหนก็ได้นะคะทำงานวันละไม่กี่ชั่วโมงอะแต่มีรายได้เดือนละเป็นแสนนะตอนเนี้ย มันสุดยอดไหมมันมันสุดยอดไม่รู้จะสุดยอดยังไงแล้วค่ะที่รักทุกคนนะสิ่งที่โค้ชได้มานะคะไม่ใช่โค้ชแค่คนเดียวนะ คนที่สำเร็จมากกว่าโค้ชก็คือโค้ชซูเจน upline ของโค้ชเอง upline ของพวกเราเนี่ยค่ะอ่าเขาทำสองเดือนมีรายได้เดือนละเป็นแสนนะคะเขาก็ทำด้วยความเชื่อทุ่มเทมุ่งมั่น ยิ่งโค้ชซูเจนไม่ต้องพูดถึงนะ upline นะ บาง upline ของเขาไม่ทำเลยนะคะ upline ที่แนะนำตรงเขาไม่ทำเลยนะเขาแทบไม่มี upline เลยนะ เขาสู้ยืนหยัดมุ่งมั่นนะคะเอาความรู้เอามาถ่ายทอดเราอะค่ะเขาเป็นจะเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้รุ่นที่ไปถางหญ้าถางหนามนะคะออกจากทางที่เราไปเอาสมบัตินะ นะคะเราเข้ามาเนี่ยถนนมันเป็นคอนกรีตแล้วค่ะเราไม่ต้องไปจะทำคลิปยังไงจะทำยังไงทีมงานจะสนใจจะทำยังไงทีมงานจะ ทำงานเป็นโน่นนี่นั่นไม่ต้องไปคิดอะไรเลยค่ะนะเขามีทำคลิปมาให้เราหมดแล้วเราเข้ามาถนนที่เราไปเอาสมบัติอ่ะมันเป็นเขาลาดยาง เขาถนนลาดยางเรียบร้อยแล้วอะนะไม่มีหนามแล้วไม่มีกับระเบิดแล้วเขากู้ให้เราหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะแค่ทำตาม upline copy นะคะ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มอยู่ในบรรยากาศ คุณจะมีพลังอ่าจะมีพลังมีความเชื่อมั่นกลับคืนมานะมันเหมือนกับถ่านนะคะถ่านที่มันอยู่ในเตาไฟอ่ะมันก็จะร้อนระอุใช่ไหมมันจะไม่มีทางมอดอ่ะถ้าคุณยังอยู่ในเตา ถูกไหมแล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดถ่านก้อนเนี้ยมันไม่เข้าบรรยากาศมันไม่ฟังมันไม่เรียนรู้นะคะมันไม่ศึกษาข้อมูลมันไม่รู้วิธีการนะถ่านมันมันก็เหมือนกับถ่านมันกระเด็นออกมาจากเตาอะค่ะคิดว่ามันจะมอดไหมอะนะถ่านที่มันกระเด็นออกมาจากเตายังไงมันก็มอดจะสำเร็จได้ไงอะจริงไหมคะเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกคนนะที่เข้ามาฟังมาเรียนไลฟ์นี้นะคะแล้วใครที่ทำมาสักระยะหนึ่งถ้าไม่สำเร็จก็ต้องไปไปย้อนนะคะไปเรียนหนึ่งสองสามทำยังไงนะคะทำไมไม่สำเร็จสักทีหรือไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยทักโค้ชมาค่ะทิ้งเบอร์โทรไว้นะโค้ชสะดวกโค้ชจะโทรไปนะคะว่าคุณขาดอะไรนะติดตรงไหนทำไมไม่ไม่สำเร็จสักทีนะโค้ชพร้อม coaching ตัวต่อตัวให้เลยนะคะอืมก็ทักมาไลน์นะหรือถ้าเกิดช่องแชทนะบางทีถ้าไม่ใช่เพื่อนกันน่ะโค้ชก็จะไม่เห็นนะ ถ้าเป็นช่องแชทนะไม่ใช่เพื่อนกันเพื่อนโค้ชเต็มนะเฟซหลักเต็มนะซูเกียวเพนวาลินเทือกคำเนี่ยเต็ม ห้าพัน นะคะถ้าไม่เป็นเพื่อนบางครั้งมันก็ไม่เตือนถูกไหมอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ add ไลน์มาแล้วก็ทักมาทางทางช่องทางไลน์โค้ชสะดวกโค้ชก็จะโทรกลับนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มห้องเรียนอยู่แล้วนะแนะนำนะคะติดตรงไหนขาดตรงไหนถามไปห้องเรียนเวลาที่โค้ช coaching หรือสอนนะคะอธิบายแนะนำโค้ชจะได้ให้ความรู้กับคนอื่นด้วยเวลาโค้ชให้ความรู้ในห้องแนะนำใช่ไหมคะคนอื่นเขาก็จะได้กดฟังด้วยเผื่อเขาเจอติดปัญหาเหมือนกันเอ้ยทำไมไม่ work สักทีนะคะก็จะได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยมีคำถามเหมือนกันแต่เขาไม่กล้าถามเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จนะคะเราต้องฉายออร่าฉายแววแสดงศักยภาพแสดงง่ามดากเอ้ยไม่ใช่นะสิบแปดบวกนะหยอกหยอกนะคะเออเราต้องฉายแสงออร่าออกมาให้โค้ชเห็นว่าเราเนี่ยเอาจริงนะฉันเนี่ยคือเพชรนะให้ทำอะไรทำตามหมดเลยนะเชื่อฟังไว้ใจทำตามนะก๊อปปี้นะคะเออแล้วเขานะคะก็จะพยายามนะคะที่จะ coaching คุณนะจับมือกับคุณประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะหัวเราะนะคะแสดงง่ามดากใช่ไหม <laughs> โค้ชรัฐนะคะปล่อยมุกบ้างเดี๋ยวหลับนะคะเออเดี๋ยวจะเครียดเกินไปนะคะนั่นเลยค่ะ นะคะลองถามตัวเองดูนะคะว่ามันติดตรงไหนอะไรอยากให้โค้ช coaching นะก็ทักมานะคุยกันได้นะคะโค้ชอยากให้ทุกคน ลงทุนไปแล้วนะคะสำเร็จไปด้วยกันถ้าคุณปิดกระดุมเม็ดแรกนะคะยังไงคุณก็ปิดถูกอยู่แล้วยิ่งโค้ชนะไม่ธรรมดานะโค้ชสอนคนเสกยอดนะเสกรายได้นะแค่คุณคิดบวกนะคะที่รักคิดลบมันก็จบตั้งแต่ยังไม่เริ่มถ้าคิดบวกมันก็มีแต่จะเพิ่มถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะฝึกคิดบวกนะคะให้เป็นนิสัยทำให้มันติดต่อกันนะยี่สิบเอ็ดวันนะคะแล้วแล้วความคิดของเรามันจะบวกนะคะมันจะมันจะไม่ไปอยู่กับปัญหาเล็กๆน้อยๆนะมันจะไม่ไปโฟกัสกับปัญหาเล็กๆน้อยๆโค้ชเคยบอกแล้วนะกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยมันขาวสะอาดมากนะคะถ้าคุณเนี่ย ไปโฟกัสนะสมมุติว่ามันมีจุดดำอยู่กลางกระดาษจุดหนึ่งเนี่ยแล้วคุณไปมองแต่จุดดำๆนั้นนะคะคุณไปโฟกัสแต่มันสกปรกมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยคุณก็ไม่คิดจะทำอะไรจริงไหมนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปโฟกัสกระดาษที่มันมีจุดดำๆอ่ะแต่กระดาษขาวสะอาดเนี่ยทั้งเกือบทั้งหน้าเนี่ยมันมีจุดดำอยู่นิดเดียวน่ะคุณเลือกโฟกัสอะไรอ่ะ ถ้าคุณโฟกัสกระดาษที่มันว่างคุณสามารถเขียนอะไรก็ได้ลงไปในกระดาษใบนั้นจริงไหมคะแต่ถ้าคุณยังไปโฟกัสไอ้กระดาษมันเลอะมันมีจุดดำมันมีตำหนิคุณโฟกัสกับอะไรอ่ะโฟกัสสิ่งไหนคุณก็จะได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปโฟกัสกับอุปสรรคและปัญหาบททดสอบเล็กๆน้อยๆที่มันเข้ามากระทบความรู้สึกเข้ามากระทบจิตใจเรานะคะให้เรามองข้ามและผ่านมันไปให้ได้นะทุกอย่างนะคะคือบททดสอบทั้งสิ้น เรานะคะต้องเจอเพราะอะไรรู้ไหมคะคนที่ทำ Top Up to Rich นะคุณจะมีรายได้เดือนละแสนห้านี่คือ passive passive income คือคนไม่ธรรมดานะคะ คุณจะตื่นตอนไหนก็ได้คุณจะไปเที่ยวไหนก็ได้ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ขณะเดียวกันเงินมันวิ่งไล่ล่าคุณน่ะ เงินจะเข้าบัญชีคุณขณะที่คุณหลับขณะที่คุณเที่ยวขณะที่คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ มันคือ passive income อ่ะคุณไม่ต้องทำงานนะคะเดือนละแสนห้าคือขั้นต่ำนะคะที่รักเพราะฉะนั้น เราไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ อืม มีอะไรมากระทบจิตใจมีอะไรมาเป็นบททดสอบวัดจิตใจเรามากระแทกความรู้สึกของเราเราต้องผ่านไปให้ได้คนเหนือคนมันจะต้องไม่โฟกัสปัญหาค่ะ ปัญหาเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วแต่เราจะผ่านไปได้หรือเปล่า ถ้าเราไม่โฟกัสมันเราก็จะผ่านไปได้ค่ะ ขอบคุณนะอุปสรรคขอบคุณนะปัญหาขอบคุณนะบททดสอบที่ทำให้เราแข็งแรงขึ้นที่ทำให้เราเก่งขึ้นที่ทำให้เรามีพลังมากขึ้นและปาฏิหาริย์จะเกิดคุณค่ะถ้าคุณพยายามมากพอค่ะคำว่าพยายามกับปาฏิหาริย์คือชื่อเดียวกันค่ะชื่อของคำว่าปาฏิหาริย์นะคะอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าชื่อคำว่าพยายามค่ะ วันนี้เราพยายามร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังถ้ายังปาฏิหาริย์ยังไม่เกิดค่ะ แต่ถ้าเกิดวันนี้เราพยายามร้อยเปอร์เซ็นต์ปาฏิหาริย์จะเกิดกับคุณค่ะแต่มันจะเกิดช้าหรือเกิดเร็วเนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันค่ะ ค่าของความสำเร็จแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ แต่มันเกิดขึ้นแน่นอนถ้าคุณไม่หยุดพยายามค่ะถ้าคุณไม่หยุดมุ่งมั่นค่ะความสำเร็จจะเป็นของคุณถ้าคุณทุ่มเทเต็มร้อยคุณก็ได้กลับมาเต็มร้อยเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่จะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จไม่ใช่ใครเลยค่ะคือตัวเราเองคือความเชื่อมั่นความมุ่งมั่นใจสู้นะคะมือสร้างจิตมุ่งมั่นยังไงก็สำเร็จไม่มีใครมาหยุดเราได้ค่ะ จะมีคนเป็นล้านคนมาชี้หน้าว่ามึงทำไม่ได้หรอก มึงมันห่วยแตกมึงทำอะไรก็ไม่สำเร็จแต่ในใจของเราอะค่ะกูทำได้กูจะทำให้ดูกูเชื่อมั่นยังไงกูก็สำเร็จ คนที่ทำสำเร็จคือตัวคุณค่ะเพราะ คนที่มาชี้หน้าคุณเป็นล้านคนเขาไม่ได้ทำค่ะคนที่ทำคือตัวเรา แต่วันเนี้ย มีคนมาชี้หน้าว่าเราทำได้แต่ในใจของเรามันกระจอกอะในใจของเราบอกว่ากูทำไม่ได้หรอกแต่มีคนเป็นร้อยเป็นพันมาชี้คุณว่าคุณทำได้อะแต่ในใจทำไม่ได้หรอกคุณทำไม่ได้ตั้งแต่คุณยังไม่ได้ทำค่ะเพราะคุณตัดสินใจไปแล้วไง วันนี้ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้คุณก็คิดถูกเสมอค่ะเพราะคนทำมันคือตัวคุณ จริงไหมเพราะฉะนั้นบอกตัวเองไปเลยค่ะกูสุดยอดกูเหนือคนกูทำได้ทุกอย่างกูเป็นได้ทุกอย่างที่กูอยากจะเป็นสั่งจิตตัวเองค่ะ ถ้าจิตคุณมุ่งมั่นนะยังไงคุณก็สำเร็จค่ะ แล้วก็ทำตามคนสำเร็จค่ะวันนี้นะคนที่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันคิดแค่สองอย่างแตกต่างกันแค่คิดว่าเป็นคนขี้แพ้กับผู้ชนะค่ะเขาบอกว่า ผู้ชนะมักมีอุปสรรคไว้ให้ข้ามผู้แพ้ยอมคุกเข่าอยู่ตรงหน้าผู้ชนะมักมีการแบ่งเวลาผู้แพ้ว่าเวลานั้นฉันไม่มีผู้ชนะทุกปัญหามีคำตอบผู้แพ้ชอบทุกคำตอบมีปัญหาผู้ชนะชนะได้ทั้งโลกาผู้แพ้พาอับจนทั้งชีวิตวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณคือผู้ชนะคุณสำเร็จแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย